สวัสดีครับ ผมก็ พาตัวเองออกจาก จุดหนึ่งครับ ออกจาก safe zone มาอยู่สนาม ซ้อมบ้าง ซึ่งผมอยู่ในแคมป์ทีมชาตินะครับ แต่เขาไม่ได้ให้ถ่ายเยอะ ก็จะให้ถ่ายประมาณราว สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งก็จะอยู่ในบริเวณของนักข่าวเขา ผมก็ได้โอกาสมาแจมหนึ่งวัน ซึ่งก็บอกว่าวันนี้นะครับกับทางทีมชาติไทยเนี่ยวันพุธนะครับ สิบเก้า มีนาคม ซึ่งเดี๋ยวจะแข่งขันเกมแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ซึ่งก็จะเจอกับทางอัฟกานิสถานก่อนเป็น A-Match อุ่นเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกเกมเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันในฟุตบอลเอเชียนคัพ รอบคัดเลือกเจอศรีลังกาเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการเหมือนกัน ซึ่งเป้าหมายคือต้องเป็นแชมป์กลุ่มอย่างเดียว ถ้าเกิดจะเข้ารอบไปเตะรอบสุดท้ายที่ซาอุต้องต้องชนะอย่างเดียวต้องใช้แชมป์เออแชมป์กลุ่มอย่างเดียวขออภัยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า บรรยากาศเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งการซ้อมของทีมที่นักเตะมาซ้อมกันครบนะครับ หลายคนก็อยากเห็นแล้วว่าจะมีใครที่ยืนตำแหน่งตัวจริงในเกมแรกบ้าง ส่วนตัวเองก็ยังไม่เห็นการฝึกซ้อมแบบเต็มตัวนะครับ แต่ก็เห็นว่าทุกคนดูสดชื่นสดใสแล้วก็ไม่เหนื่อย แล้วก็ได้อยู่ในบรรยากาศซ้อมที่ไม่ร้อนมากนะผมมาซ้อมเออสนามซ้อมที่ บี จี Training Center เนี่ยตรงนี้นะครับก็ บอกอย่างหนึ่งก่อนว่าที่นี่มัน ครบถ้วนเพียบพร้อมในการฝึกซ้อมทุกอย่างจริงก็เลยมาลอง เมื่อนึกถึงลักษณะการจัดทัพของทีมเล็กน้อยแล้วกันครับจะมีมุมมองที่คาดเดาได้หลายแบบ อย่างแรกครับก็อาจจะเดาได้ ในเลขตำแหน่งของเกมเกมรับนะว่า ถ้าเกิดเกมเจออัฟกันเนี่ยจะเป็นการจำลองเกมเจอกับทางศรีลังกาไหมหรือว่าจะเป็นการลองใช้ผู้เล่นมากกว่า แต่ขณะเดียวกันผมมองว่าเกมแดนกลางกับเกมรุกเนี่ยน่าจะเป็นการใช้ผู้เล่นที่ต้องการจะใช้อย่างเต็มที่ อันนี้คือการคิดเองเออเอง แล้วก็ฟังจากบทสัมภาษณ์ของเมื่อสักครู่ที่โอกาสไปสัมภาษณ์ทั้งพาตริกกุสตาฟสันแล้วก็ทางด้านของเอ่ออีกคนหนึ่งเป็นทิตธรอักษรศรีก็พูดถึงลักษณะการซ้อมเนี่ยว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างจากการที่ฝึกซ้อมในนาม สโมสรมากนักนะครับ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างคุ้นเคย ยิ่งพาทริกเนี่ยอยู่กับทีม บี จี แล้วก็นักเตะ บี จี ติดทีมทุกนี้หลายคนมีชนาธิปเข้ามาด้วยครับก็เขาเองปรับตัวไม่ยาก แล้วก็การเล่นในทีมนี้ก็มีความแตกต่างกับเวอร์ชันอาเซียนที่เขาแข่งขันมาพอสมควรเหมือนกันเป็นรองแชมป์อาเซียนเนาะก็ก็ตรงนี้เองครับมองว่าทีมชุดนี้จะเห็นภาพชัดเจนไม่เยอะกับเกมเกมรับ แต่กลับกันก็อาจจะเห็นภาพเยอะหน่อยกับเกมรุกกองกลางที่เรียกมาค่อนข้างเยอะในครั้งนี้นะครับอ่ะก็เราๆนี้เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากกันครับแล้วก็เดี๋ยวไงคลิปต่อไปนะครับจะมาลองคิดดูว่าเอ๊ะเดาใจอิชิว่าจะเป็นแบบไหนดีเดี๋ยวมาลองขอดูฝึกซ้อมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาพูดกันต่อในคลิปต่อไปครับ
ผมคิดว่าทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับ มีสองสามวันแล้วที่เตรียมตัวตามแท็กติกของโค้ชนะครับ แล้วก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ดีขึ้นมากๆนะครับ ก็ เอ เอฟ เอฟ เป็นครั้งแรกที่ผมอยู่กับทีมนานใช่ไหม ก็ได้ประสบการณ์รู้จักทุกคน แล้วก็เคยเจอกันที่ไทยลีกด้วย ก็อันนี้ก็ดีมากนะครับ ดีขึ้นนะ ก็เป็นทีมเอเชียนะครับ ก็คิดว่าดีกว่าเจอเขา แล้วก็ดูดูเลเวลของทีมชาติไทยนะครับ ก็สู้ได้ไหมครับ ก็ตื่นเต้นเจอศรีลังกาด้วยนะครับ เอ เอฟ ซี Qualifier แต่ว่าอยากชนะสองเกมนะครับ
ก็ไม่ได้กดดันนะครับผมก็พร้อมทำหน้าที่เต็มที่อยู่แล้วครับถ้ามีโอกาสลง ก็พวกเราก็เตรียมแผนกันมาครับก็ได้ดู scout ดูอะไรกันมาโค้ชก็เตรียมแผนเตรียมรับมือมาอย่างดีแล้วครับจริงๆโค้ชก็คงต้องดูมาทั้งหมดอยู่แล้วครับก็ไม่ได้คิดว่าเป็นแบ็กซ้ายคนเดียวคือเพื่อนๆคนอื่นก็เล่นทดแทนได้หมดครับถ้ามีโอกาสแต่ว่าถ้ามีโอกาสลงก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็อยากเป็นตัวแทนในการที่ได้ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับตอนนี้ก็ได้เริ่มแท็กติกมาบ้างแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของเกมรับด้วยเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเพิ่มเติมในเรื่องของเกมรุกเนี่ยครับก็เชิญเชิญแฟนบอลทุกคนนะครับผมก็อยากให้เอาให้เข้ามาช่วยส่งกำลังใจส่งกองเชียร์ในสนามทั้งในสนามแล้วก็ผ่านหน้าจอด้วยครับผมก็พวกเราทุกคนจะทำหน้าที่ให้เต็มที่แล้วก็จะเก็บชัยชนะในทุกๆนัดที่แข่งขันให้ได้ครับ
นั่นเป็นบรรยากาศนะครับที่สนามซ้อมที่ผมไปมาเมื่อวานนี้ ซึ่งเขาให้ดูแค่แค่สิบห้านาที ก็เลยก็เลยอยู่แค่นั้นแล้วก็ออกมาเลยดูต่อไม่ได้เขาไม่ให้ดูนะครับ คือเขาจะซ้อมแบบทักตรงแท็กติกอะไรก่อนขึ้นเกมวันพรุ่งนี้เนี่ย คือคลิปนี้อัดต่อจากเมื่อวานแล้วกัน คือคลิปที่เราอัดส่งมาวันนี้นะก็เป็นเป็นสองก้อนเนาะซึ่งก็ได้เห็นแล้วว่าผมอยู่ที่สนามซ้อมจริงๆ แล้วก็โดนไล่ออกมาจริงๆ พอไล่ออกมาปุ๊บเนี่ยก็รออัปเดตเพิ่มเติมจากทางสมาคมฟุตบอลอัปเดตล่าสุดก็เลยมาบันทึกคลิปนี้ต่อนะครับเป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบ ก่อนเกมวันที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งวัน ก็เราจะมาลองคิดอ่านดูว่าเอ้ยพอไปเห็นของจริงมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบใดซึ่งอัปเดตล่าสุดเลยคือเมื่อช่วงเช้าทิตาธรอักษรศรีคนที่อยู่ในคลิปเลยครับที่สัมภาษณ์เมื่อกี้แป้งเจ็บเลย ตอนเดินมาสัมภาษณ์แป้งอย่างแข็งดูแกร่งมากกินเขาเรียกว่ากินโปรตีนเพิ่มความแข็งแรงร่างกายอ่ะเป็นเอ่อ energy gel อ่ะแล้วก็มาซ้อมปกติอ้าวเจ็บเฉย เพราะว่าเราอยู่แค่สิบห้านาทีไม่ได้เห็นว่าเขาเจ็บอะไรบ้างครับ ก็เลยเข้าใจได้ว่าตอนนี้แบ็กซ้ายหายไปสองคนนะครับ ก็เลยมาพูดกันต่อในคลิปนี้เลยว่าพอหลังจากเห็นการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยการวางตำแหน่งของอิชิอิในเกมแรกจะเป็นยังไง หลายคนก็คิดว่า โอ้โห อิชิอิแม่งคาดเดาได้แหละ ว่าจะเอาแบ็กซ้ายเป็นนิโคลัสมิเกลสัน แล้วก็แบ็กขวาใครอะไรก็แล้วแต่เป็นศุภณัฏฐ์เป็นสันติภาพคนใหม่หรือจะเป็น อะไรไม่รู้อะแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับแต่การเรียกอิรฟานดอเลาะมาแทนที่ของเจ้าพีสัสลักษ์เนี่ยแสดงว่าเขามีแบ็คในดวงใจแล้วแล้วก็ไม่เห็นแบ็คคนไหนในเมืองไทยที่เข้าตาเขามากกว่าที่มีอยู่ดังนั้นเดาได้ไม่ยากก็คลิปนี้หลังจากที่ไปเมื่อวานครับก็มาต่อก้อนชนกันเลยว่าเป็นเรื่องของการคาดเดาตำแหน่งก็ได้พูดไปแล้วที่อยู่ที่สนามว่าลักษณะการจัดผู้เล่นก็คงจะ เป็นลักษณะที่ว่าเกมรับตายตัวแต่ด้านบนเนี่ยอาจจะมีการพลิกแพลงได้ละกันก็ชัดเจนละยิ่งพอเห็นนักเตะเจ็บอย่างทิตาธรปุ๊บแล้วเรียกสันติภาพมาเนี่ยชัดเลยว่าเห็นแล้วครับว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบไหนคือแบ็กซ้ายนิโคลัส แบ็กขวาศุภณัฏฐ์อาจจะเปลี่ยนช่วงครึ่งหลังสับกันหรือจะเป็นแบบ เก็บรักษา match fit เอาไว้รักษาความฟิตไว้ด้วยการที่จะเป็นออกช่วงต้นเอ่อประมาณกลางครึ่งหลังตามสไตล์อิชิอิชอบเปลี่ยนนาทีหกสิบชอบเปลี่ยนนาทีเจ็ดสิบห้าก็ได้นะครับแต่เห็นแล้วว่าพอนักเตะตรงนี้เจ็บ เรียกคนนี้มาชัดเลยว่าเขามีอะไรในใจอยู่นะครับแล้วก็ ที่คาดเดาได้เพิ่มเติมนะครับคือแดนกลางเนี่ยได้เห็นสุภโชคมีรอยยิ้มกับน้องชายศุภณัฏฐ์เนี่ยก็ทำให้ยิ่งเห็นชัดว่าเดี๋ยวยังไงแมตช์จริงเนี่ยอาจจะใช้ทั้งคู่พร้อมกันในการเล่นกับทางศรีลังกาก็ได้ส่วนเบนเจมส์เดวิสส่วน คนอื่นๆเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ปาติกกุสตาฟสันว่าเชื่อว่าโค้ชน่าจะพอใจในฟอร์มระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะดึงมาใช้งานเพิ่มเติมต่อจากอาเซียนคัพที่ผ่านมาก็เป็นในหนึ่งทางเลือกที่ดีเพราะว่า ดูจากรายชื่อผู้เล่นศูนย์หน้าแล้วก็คงจะเป็นลักษณะประมาณนี้มากกว่านะครับอ่ะนี่ก็คือประมาณนี้ครับคลิปที่มาพูดคุยกันแบบ จริงๆเพราะว่าไปเห็นมาจริงๆมี footage มาจริงๆผมถ่ายเองด้วยแล้วก็ มานั่งพูดคุยต่อหลังจากมีอัปเดตตอนเช้าซึ่งก็มีอัปเดตจริงๆว่ามีการถอนตัวเพิ่มเติมนะครับก็ยังไงเดี๋ยววันพรุ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดวันพรุ่งนี้ตามคลิปนี้นะอัดคลิปนี้วันที่ยี่สิบ จะไปดูบรรยากาศกันที่สนามก็จะไปเก็บมาฝากกันกับเกมที่เจออัฟกานิสถานว่าเฮ้ยการจัดทัพเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันต่อในเกมต่อไปประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ